คุณเคยคิดไหมว่าของเล็กๆชิ้นเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ตลอดกาล เด็กหญิงขายผักคนหนึ่งกับสร้อยคอเส้นเล็ก สิ่งที่เศรษฐีเห็นทำให้หัวใจของเขาหยุดเต้น เพราะสิ่งนั้นเชื่อมโยงกับความลับที่หายไปกว่า ยี่สิบ ปี และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะทำให้คุณแทบลืมหายใจ เขาจะค้นพบความจริงหรือไม่ เธอคือพี่สาวที่หายไปจริงหรือ และสิ่งลึกลับที่อยู่รอบตัวพวกเขามันคืออะไร ติดตามจนจบ เพื่อค้นหาคำตอบที่จะทำให้คุณช็อก แสงแดดยามเย็นสาดส่องผ่านซอกตึกเก่า ถนนสายเล็กเต็มไปด้วยกลิ่นผักสดและฝุ่นละออง เศรษฐีหนุ่มเดินอย่างใจลอย สายตาของเขาจับต้องไปยังเด็กหญิงขายผักตรงมุมถนน เด็กหญิงตัวเล็กยิ้มบางๆขณะเรียงผักสดบนตะกร้า สิ่งหนึ่งสะดุดตาเขาอย่างแรง สร้อยคอทองคำเล็กๆบนคอเด็กหญิง ลวดลายคุ้นเคยราวกับภาพในความทรงจำที่หายไปกว่า ยี่สิบ ปี หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก มือสั่นเล็กน้อยขณะพยายามเดินเข้าใกล้ เสียงหัวใจดังในหูราวกับโลกหยุดหมุน เด็กหญิงเงยหน้ามองเขาด้วยดวงตาสดใส ความอบอุ่นในรอยยิ้มนั้นกลับทำให้เขาหนาวสะท้าน เขาก้าวใกล้ขึ้นอีกความทรงจำหลั่งไหลเข้ามา ภาพวันเก่าๆของพี่สาวที่หายไป เสียงหัวเราะที่เคยก้องอยู่ในบ้าน และความผูกพันที่ไม่เคยจางหาย เด็กหญิงถือผักอยู่ในมือสายลมพัดพริ้วผ่าน เศรษฐียืนนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ความจริงช่างโหดร้ายและชวนช็อก เขาได้เห็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิด สร้อยคอเพียงเส้นเดียวกลายเป็นสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน เด็กหญิงกระพริบตาอย่างสงสัย เศรษฐียื่นมือออกไปอย่างลังเล โลกทั้งใบรอบตัวเหมือนหยุดหมุน ทุกเสียงรอบข้างกลายเป็นเงียบสนิท เธอจับมือเขาเบาๆ แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกแล่นขึ้นตามร่างกาย สายตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยและไม่เข้าใจ เศรษฐีเริ่มพูดแต่คำพูดติดขัดในลำคอ ความทรงจำเก่าและความจริงปัจจุบันชนกันรุนแรง เขารู้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปในพริบตา เด็กหญิงผู้นี้คือพี่สาวที่หายไป แต่เวลาที่สูญเสียไปทำให้หัวใจของเขาปวดร้าว แสงเย็นของยามเย็นสาดส่องทำให้เงาและแสงของพวกเขาสะท้อนบนถนนอย่างหลอน เศรษฐียืนนิ่งมองสร้อยคอในมือเด็กหญิง ใจเขาเต้นแรงร่างกายสั่นสะท้าน เขารู้ว่าชีวิตของเขาและเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เศรษฐียังคงยืนนิ่งดวงตาไม่ละจากสร้อยคอทองเส้นเล็ก สายลมพัดแรงขึ้นใบไม้และฝุ่นลอยวนรอบตัว เด็กหญิงจ้องเขาอย่างสงสัยและไม่เข้าใจ เสียงรถยนต์และผู้คนรอบข้างเหมือนหายไปหมด เขาเกื้อมมือไปอีกครั้งแต่กลัวว่าเธอจะวิ่งหนี หัวใจเขาเหมือนถูกบีบแน่นร่างกายทั้งร้อนทั้งเย็นในเวลาเดียวกัน ภาพความทรงจำเก่าๆโผล่ขึ้นมาเต็มหัว เสียงหัวเราะของเด็กหญิงตัวเล็กที่เคยเป็นพี่สาว กลิ่นขนมปังอบและดอกไม้ในสวนบ้านเดิม นี่พี่สาวของฉันหรือจริงๆ เขาเอ่ยเสียงเบา เด็กหญิงหน้าเหวอมือเล็กกุมสร้อยคอแน่น สายตาเต็มไปด้วยความกลัวผสมความงุนงง เธอยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจคำพูดเหล่านี้ เศรษฐีล้วงกระเป๋านำรูปเก่าที่เขาเก็บไว้ตลอด ยี่สิบ ปีออกมา รูปนั้นเป็นรูปของเด็กหญิงตัวเล็กใส่ชุดสีขาว สร้อยคอเส้นเดียวกันที่อยู่บนคอเธอในวันนี้ เด็กหญิงจ้องรูปนั้นด้วยตากว้าง รอยยิ้มเล็กๆบนหน้าเธอเริ่มหายไป เปลี่ยนเป็นความงุนงงและสับสน เศรษฐีก้าวเข้าใกล้มากขึ้น เสียงหัวใจของเขาดังก้องจนแทบระเบิด ฝ่ามือเย็นเฉียบเมื่อสัมผัสมือของเธอ เด็กหญิงสะดุ้งเบาๆแต่ไม่หนี ทั้งสองยืนอยู่ในความเงียบที่ชวนขนลุก ทันใดนั้นเขาได้กลิ่นน้ำหอมเก่าๆที่คุ้นเคย กลิ่นที่เขาเคยจำได้จากบ้านเดิม หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ความจริงค่อยๆเปิดเผย เธอไม่ใช่เด็กหญิงธรรมดา เธอคือพี่สาวแท้ๆของเขาที่สูญหายไป ทำไมถึงอยู่ที่นี่เขาเอ่ยเสียงสั่น เด็กหญิงพยายามพูดแต่คำพูดติดขัด ความเงียบยาวราวกับเวลาหยุดนิ่ง เศรษฐีมองรอบตัวถนนที่คุ้นเคยกลายเป็นสถานที่แปลกประหลาด ทุกสิ่งดูช้าและบิดเบี้ยวไปด้วยความตระหนก สายตาของเด็กหญิงเริ่มชื้น เธอจำบางสิ่งได้บ้างแต่ไม่ทั้งหมด เศรษฐีพยายามดึงเธอเข้ามากอด แต่ร่างกายของเขาแข็งทื่อเมื่อรู้สึกถึงความเย็นแปลกประหลาด เหมือนมีบางอย่างไม่ถูกต้อง ความตึงเครียดในอากาศหนาแน่นราวกับน้ำหนักมหาศาล เสียงกรีดร้องของแมวตัวหนึ่งดังขึ้นจากซอยด้านหลัง เด็กหญิงสะดุ้งและถอยหลัง เศรษฐีรู้สึกคล้ายโลกทั้งใบพังทลายรอบตัว สร้อยคอที่เขาเคยมองเป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่ตอนนี้มันคือกุญแจสู่ความจริงอันน่ากลัว เขาหยุดหายใจรู้สึกเหมือนหัวใจแข็งทื่อ สายตาของเขาจับจ้องเด็กหญิงที่กำลังสั่น ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนยืดยาวเป็นชั่วโมง เสียงรถเสียงคนเสียงลมกลายเป็นเสียงแผ่วเบา ความจริงกำลังปรากฏแต่ยังไม่สมบูรณ์ สิ่งที่เขารู้สึกคือความสับสนความเศร้าและความกลัวผสมกัน เด็กหญิงค่อยๆก้าวถอยหลัง มือเล็กจับสร้อยคอแน่น สายตาของเธอเต็มไปด้วยคำถาม เศรษฐีพยายามโน้มตัวเข้าหา แต่สิ่งหนึ่งทำให้เขาหยุดชะงัก รอยยิ้มบางๆบนใบหน้าของเด็กหญิงเหมือนเป็นสัญญาณ แต่กลับแฝงความลึกลับและความเย็นยะเยือก เขารู้ทันทีว่าสิ่งที่เขากำลังเจอ ไม่ใช่เพียงการพบพี่สาวอีกครั้ง แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความจริงอันซ่อนเร้น ความจริงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะรับมือได้ เศรษฐียืนเงียบน้ำตาไหลพราว เด็กหญิงจ้องเขาอย่างไม่เข้าใจ ความเงียบและความตึงเครียดครอบงำทุกสิ่ง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน และสิ่งเดียวที่ชัดเจนคือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เศรษฐียังคงยืนนิ่งมือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เด็กหญิงยังคงจับสร้อยคอแน่นดวงตากว้างเต็มไปด้วยความกลัว สายลมเย็นพัดผ่านซอยแผ่นฝุ่นและใบไม้ปลิววนรอบตัว เหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่งเพื่อเฝ้าดูความจริงที่กำลังเกิดขึ้น เขาเอ่ยชื่อเธอเบาๆ เสียงของเขาสั่นพร่าราวกับกลืนคำพูดไม่ลง เด็กหญิงยืนนิ่งไม่มีคำตอบ เพียงแค่สายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความระแวง เศรษฐีค่อยๆยกมือไปสัมผัสใบหน้าของเธอ แต่ความเย็นเยียบที่มือเขาสัมผัสทำให้เขาถอยหลังเล็กน้อย เหมือนร่างกายของเธอไม่ใช่คนปกติ แต่เป็นสิ่งบางอย่างที่เคยคุ้นเคยและหลอนใจเขามากที่สุด นี่พี่สาวใช่ไหม เขาพูดเสียงแผ่ว เด็กหญิงก้มหน้าลงมือเล็กลูบสร้อยคอเบาๆ ทันใดนั้นสายตาของเธอกลับสว่างวาบ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นแต่แฝงความแปลกประหลาด เหมือนรู้ว่ามีบางสิ่งกำลังถูกเปิดเผย เศรษฐีหัวใจเต้นแรงพยายามดึงเธอเข้ามาใกล้ แต่ร่างกายของเขากลับรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนมีแรงบางอย่างกดทับจากทุกทิศทาง ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว แสงไฟจากถนนสะท้อนบนพื้นเปียกทำให้เกิดเงาที่ประหลาดและเคลื่อนไหวเอง เด็กหญิงจ้องเขาอย่างไม่กระพริบตา สายตานั้นเต็มไปด้วยความลึกซึ้งและความเจ็บปวด เศรษฐีรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความทรงจำเก่า ภาพเหตุการณ์จาก ยี่สิบ ปีที่แล้วเริ่มฉายชัดในหัว เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้และความหวาดกลัว ทุกอย่างผสมปนเปกันอย่างสับสน ทันใดนั้นเด็กหญิงเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าและความเข้าใจบางอย่าง เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวมือยังจับสร้อยคอแน่น แล้วเสียงลมแผ่วเบาเหมือนกระซิบดังขึ้นในหูเขา อย่าเข้ามามันไม่ปลอดภัย เศรษฐีชะงักใจสั่นแรงยิ่งกว่าเดิม ทุกเซลล์ในร่างกายเตือนถึงอันตรายที่กำลังเข้ามา เขาพยายามถามแต่คำพูดติดคอ เด็กหญิงก้าวถอยหลังอีกครั้ง และทันใดนั้นแสงจากตะเกียงริมถนนก็สว่างวาบ สะท้อนบนสร้อยคอทองคำเส้นเล็กส่องประกายราวกับมีชีวิต ความรู้สึกประหลาดแล่นเข้ามาในหัว เขารู้ทันทีว่าสร้อยคอเส้นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับ แต่มันคือกุญแจเชื่อมอดีตปัจจุบันและบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึก บางสิ่งที่พวกเขายังไม่พร้อมรับมือ เด็กหญิงเริ่มร้องไห้เบาๆ เศรษฐีเอื้อมมือไปอีกครั้งแต่ร่างของเธอสั่นสะท้าน ความรู้สึกเย็นยะเยือกแล่นไปตามแขนและหลัง เหมือนมีสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังแทรกตัวอยู่ระหว่างพวกเขา พี่ไม่เข้าใจ ทำไมฉันรู้สึก เธอพูดเสียงสั่น เศรษฐีพยายามตอบแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ ร่างกายของเขาเริ่มร้อนขึ้นมือเหงื่อชุ่ม และทันใดนั้นทุกอย่างเงียบสนิท เหมือนเวลาหยุดหมุนโลกทั้งใบหายไปเหลือเพียงพวกเขา เด็กหญิงก้มหน้าลงอีกครั้ง แล้วในความเงียบเธอพูดคำหนึ่ง คำที่ทำให้หัวใจของเศรษฐีเหมือนหยุดเต้นชั่วครู่ ฉันจำไม่ได้แต่ฉันกลัวสิ่งนั้น เสียงรอบตัวเริ่มกลับมาแต่ฟังดูแปลก เหมือนเสียงของคนจากอีกโลก เศรษฐีรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนพลังลึกลับกำลังเรียกพวกเขาเข้าไป ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด และเขารู้ว่า เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล และบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในอดีตกำลังปรากฏตัวในโลกปัจจุบัน สายตาของเศรษฐีและเด็กหญิงสบกัน ความเงียบรอบตัวหนักอึ้งราวกับก้อนหินกดทับหัวใจ ฝุ่นและลมเย็นพัดผ่านเหมือนเสียงกระซิบจากอดีต ทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาดูเบลอและช้าเหมือนอยู่ระหว่างความฝันและความจริง เด็กหญิงก้าวถอยหลังอีกครั้ง สร้อยคอทองเส้นเล็กส่องประกายราวกับมีชีวิต ความสว่างนั้นสะท้อนบนใบหน้าของเธอ เผยให้เห็นความทรงจำบางส่วนที่ซ่อนอยู่ในดวงตา เศรษฐีพยายามดึงมือเธอ แต่ร่างของเขารู้สึกหนักอึ้งเหมือนแรงบางอย่างกำลังต้านเขา หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาเห็นภาพความทรงจำเก่าๆฉายชัด บ้านเดิมห้องนอนเก่าตู้ไม้ที่พังเสียหาย และเสียงหัวเราะของพี่สาวที่หายไป ยี่สิบ ปี ฉันกลัวเด็กหญิงพูดเบาๆ น้ำตาไหลลงบนแก้มมือยังจับสร้อยคอแน่น เศรษฐีโอบเธอเบาๆแต่ความเย็นที่มือเขารู้สึกทำให้เขาสะดุ้ง เหมือนมีแรงบางอย่างแทรกตัวอยู่ระหว่างพวกเขา ทันใดนั้นเงามืดปรากฏขึ้นจากซอยด้านหลัง เศรษฐีหันมองแต่ไม่เห็นใคร เพียงแค่ความมืดและลมที่พัดแรงขึ้น เด็กหญิงกรีดร้องเบาๆ เสียงนั้นเหมือนเสียงคนจากอีกโลก เศรษฐีคว้าตัวเธอแน่นขึ้นรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยรอบตัว อย่ากลัวฉันอยู่ตรงนี้เขาพูดเสียงแผ่ว แต่เด็กหญิงยังสั่นสะท้าน และทันใดนั้นสร้อยคอทองเส้นเล็กส่องแสงแรงขึ้น เหมือนมีพลังบางอย่างถูกปลดปล่อย ความรู้สึกเจ็บปวดและความทรงจำเก่าๆผสมกันจนล้นหัวใจ สายลมพัดแรงใบไม้และฝุ่นปลิวว่อน เสียงหวีดหวิวดังขึ้นเหมือนเสียงกรีดร้องไกลๆ เด็กหญิงจับมือเศรษฐีแน่น แต่ร่างกายของเธอสั่นแรง เศรษฐีพยายามดึงเธอเข้ามาใกล้ แต่แรงลึกลับบางอย่างผลักพวกเขาออกไป ทันใดนั้นเธอก้มหน้าลงสายตาเบิกกว้าง ฉันจำทุกอย่างแล้วเธอพูดเสียงสั่น เศรษฐีใจเต้นแรง แต่สิ่งที่เธอพูดต่อทำให้เขาแทบช็อก และฉันเห็นสิ่งนั้นที่ซ่อนอยู่ในความมืด ความมืดรอบตัวเข้มขึ้น แสงจากถนนริบหรี่เหมือนจะหายไป เศรษฐีรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนทั้งโลกกำลังพยายามกลืนพวกเขาเข้าไป เด็กหญิงจับมือเขาแน่นขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเข้าใจ มันอยู่ตรงนั้น เธอกระซิบ เศรษฐีตามสายตาเธอไป และเห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เงาร่างบางอย่างลอยอยู่ในเงามืด ราวกับรอคอยพวกเขามานาน และในขณะนั้น ทั้งสองรู้ว่า สิ่งที่พวกเขาเผชิญหน้า ไม่ใช่เพียงอดีตที่หายไป แต่เป็นสิ่งลึกลับและมืดมิด ที่ซ่อนอยู่เหนือเวลาและความจริง เด็กหญิงก้มหน้าลงน้ำตาไหลพราว เศรษฐีโอบเธอไว้แน่นรู้สึกถึงความอบอุ่นแต่ผสมกับความหวาดกลัว สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง และทันใดนั้นเงาร่างในความมืดเคลื่อนไหวช้าๆ แสงสะท้อนจากสร้อยคอส่องประกายเป็นเส้นทางนำ เศรษฐีและเด็กหญิงก้าวไปด้วยใจสั่น แต่ทุกก้าวเหมือนโลกกำลังทดสอบความกล้า ความจริงและความลึกลับกำลังปะทะกัน เสียงหัวใจเต้นแรงเกินกว่าจะนับได้ เด็กหญิงกระซิบเบาๆ เราต้องรู้ ความจริงทั้งหมด เศรษฐีพยักหน้ามือยังจับเธอแน่น และทั้งสองก้าวเข้าไปในความมืดที่ไม่รู้ว่าจะนำไปสู่ ความจริงหรือฝันร้าย ไม่มีใครรู้ เพียงแค่ความตึงเครียดและความหวาดกลัว ที่ยึดหัวใจของพวกเขาไว้แน่น โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน และสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญหน้า จะเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาล เศรษฐีและเด็กหญิงก้าวเข้ามาในซอยแคบ เงามืดล้อมรอบเหมือนกำลังหายใจ เสียงหัวใจของเขาดังก้องในหู ทุกฝีเท้าที่พวกเขาก้าวเหมือนย่ำอยู่บนพื้นแก้วบาง เด็กหญิงหันหน้ามองเศรษฐีดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความตั้งใจ เราต้องเจอความจริง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอกระซิบ เศรษฐีพยักหน้ามือยังจับมือเธอแน่น สายลมพัดแรงพัดใบไม้และฝุ่นว่อน แสงจากสร้อยคอส่องประกายเหมือนชี้ทาง ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมมืด ทั้งสองหยุดชะงัก เสียงนั้นช่างคุ้นเคยและน่ากลัว เศรษฐีรู้ทันทีว่ามันคือเสียงจากอดีต เสียงของพี่สาวตัวเองในวันที่หายไป เด็กหญิงก้มหน้าลงสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เศรษฐีพยายามถามแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ ร่างกายทั้งสองเริ่มสั่นสะท้าน เหมือนโลกทั้งใบกำลังบิดเบี้ยว ความมืดคืบคลานเข้ามา และทันใดนั้นพวกเขาเห็นร่างบางๆลอยอยู่กลางซอย ร่างนั้นมีแสงสลัวล้อมรอบ ดวงตาที่เคยคุ้นเคยเต็มไปด้วยความเศร้าและความหดหู่ เด็กหญิงก้าวถอยหลังแต่เศรษฐีจับมือเธอแน่น นี่พี่สาวของเราจริงๆใช่ไหมเขาพูดเสียงสั่น ร่างในความมืดพยักหน้า แล้วรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นแต่เย็นเยียบจนลึกถึงกระดูก สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง เศรษฐีรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความทรงจำเก่า เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงตวนใจ ทุกอย่างผสมกันจนหัวใจแทบระเบิด เด็กหญิงร้องไห้น้ำตาไหลพราว แต่ร่างของเธอสั่นสะท้านราวกับรับรู้บางสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ เศรษฐีพยายามก้าวเข้าไปใกล้ แต่ร่างในความมืดเคลื่อนเข้ามาใกล้เอง ความอบอุ่นและความเย็นปะปนกัน เหมือนอดีตและปัจจุบันชนกันรุนแรง เศรษฐีพยายามพูดแต่คำพูดติดคอ เด็กหญิงก้มหน้าลงเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของเธอส่องประกายความเข้าใจบางอย่าง มันรอเรามาตลอดเธอกระซิบเบาๆ เศรษฐีใจสั่นแรงมือจับสร้อยคอแน่น ร่างในความมืดยิ้มบางๆ แล้วค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ เสียงหัวใจทั้งสองเต้นแรง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดหมุน ทันใดนั้นสายลมแผ่วเบา แสงจากสร้อยคอส่องประกายสว่างจ้า ร่างในความมืดค่อยๆหายไป แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังคงอยู่ เด็กหญิงจับมือเศรษฐีแน่น น้ำตาไหลพราวแต่รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้า สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจและความอ่อนโยน เศรษฐีมองรอบตัว ซอยกลับมาสู่ความสงบเหมือนเดิม แต่หัวใจของเขาและเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความจริงที่ค้นพบและความลึกลับที่พวกเขาเผชิญหน้า เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เด็กหญิงยิ้มบางๆ แล้วกระซิบเบาๆให้เศรษฐีฟัง เรากลับมาพบกันแล้วจริงๆ เศรษฐีโอบเธอไว้แน่น ทั้งสองยืนอยู่ในความเงียบ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนเพื่อพวกเขา และครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี เขาและพี่สาวได้กลับมาสัมผัสความอบอุ่น แม้จะมีร่องรอยของอดีตที่เจ็บปวด แต่หัวใจเต็มไปด้วยความหวังและความรักที่ไม่จางหาย เศรษฐีและเด็กหญิงยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบของซอย แต่ความสงบที่เห็นนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน อากาศรอบตัวเย็นเฉียบราวกับความมืดกำลังซุกซ่อนอะไรบางอย่าง สายลมพัดแรงใบไม้และฝุ่นปลิววนเป็นวงกลมรอบพวกเขา เด็กหญิงกุมมือเศรษฐีแน่นดวงตาเงยขึ้นมองสร้อยคอ ฉันรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจับตามองเราเธอกระซิบ เศรษฐีพยักหน้ามือสั่นราวกับรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ทันใดนั้นเงาแปลกประหลาดปรากฏขึ้นจากปลายซอย ร่างสูงและบางคล้ายคนแต่ไม่ชัดเจน ดวงตาสองข้างเป็นเพียงเงามืด เด็กหญิงกรีดร้องเบาๆ เสียงนั้นเหมือนเสียงสะท้อนจากอีกโลก เศรษฐีพยายามดึงเธอเข้ามาใกล้แต่แรงลึกลับบางอย่างผลักพวกเขาออก อย่าเข้ามา มันไม่ใช่เรื่องง่าย เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินดังแผ่วเบา ทั้งสองยืนชะงักหัวใจสั่นรุนแรง ทุกฝีเท้าเหมือนถูกจับตามองและทดสอบ ร่างเงานั้นค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ และทันใดนั้นแสงจากสร้อยคอทองของเด็กหญิงสว่างวาบ เหมือนปลุกพลังบางอย่างขึ้น เศรษฐีรู้สึกถึงความร้อนและความเย็นปะปนกัน เหมือนเวลาและอดีตชนกันรุนแรง เด็กหญิงก้มหน้าลงน้ำตาไหลพราว เสียงกรีดร้องของเงามืดดังแผ่วๆ แต่เศรษฐีรู้สึกถึงความคุ้นเคย ร่างนั้นเคยเป็นใครบางคน ใครบางคนที่สูญหายไปในความทรงจำ ยี่สิบ ปี ทันใดนั้นเงานั้นหยุดนิ่ง และยื่นมือเข้ามาใกล้พวกเขา เศรษฐีและเด็กหญิงก้าวถอยหลังเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนบิดเบี้ยว ฉันคือพี่สาวของเจ้าเงามืดกระซิบ น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและเจ็บปวด เด็กหญิงก้มหน้าลงไม่กล้าเชื่อสายตา เศรษฐียืนตัวแข็งรู้สึกถึงความจริงที่ทั้งช็อกและอบอุ่น ทันใดนั้นเงามืดค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ ร่างของพวกเขาเริ่มสั่นสะท้าน เหมือนแรงบางอย่างกำลังดูดพวกเขาเข้าไปในความทรงจำเก่า เสียงหัวใจดังก้องจนแทบระเบิด เศรษฐีพยายามดึงมือเด็กหญิงแต่แรงลึกลับบางอย่างดึงพวกเขาออก จำได้ จำได้ทุกอย่างแล้วเด็กหญิงกระซิบเสียงสั่น น้ำตาไหลพราวเธอเริ่มเข้าใจบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในอดีต เศรษฐีมองรอบตัวทุกอย่างกลับมาชัดเจน แต่เงามืดนั้นยังคงอยู่ สายตาของมันจับต้องพวกเขาอย่างเย็นชาและทรงพลัง ทันใดนั้นแสงจากสร้อยคอสว่างจ้า ร่างเงามืดค่อยๆแตกสลาย เสียงกรีดร้องแผ่วเบาหายไป ความเงียบกลับคืนมาแต่หัวใจของพวกเขายังคงเต้นแรง เด็กหญิงก้มหน้าลงน้ำตาไหลพราว เศรษฐีโอบเธอไว้แน่น เรากลับมาพบกันแล้ว จริงๆ เธอกระซิบ แต่ร่องรอยของอดีตและความลึกลับยังคงอยู่ในหัวใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน และทั้งสองรู้ว่า สิ่งที่พวกเขาเผชิญหน้าในวันนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล แม้ความเจ็บปวดจากอดีตจะไม่จางหาย แต่ความรักและความผูกพันที่กลับมาพบกัน เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจอบอุ่น เศรษฐีและเด็กหญิงยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบของซอย แต่ความสงบที่เห็นนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน อากาศรอบตัวเย็นเฉียบราวกับความมืดกำลังซุกซ่อนอะไรบางอย่าง สายลมพัดแรงใบไม้และฝุ่นปลิววนเป็นวงกลมรอบพวกเขา เด็กหญิงกุมมือเศรษฐีแน่นดวงตาเงยขึ้นมองสร้อยคอ ฉันรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจับตามองเราเธอกระซิบ เศรษฐีพยักหน้ามือสั่นราวกับรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ทันใดนั้นเงาแปลกประหลาดปรากฏขึ้นจากปลายซอย ร่างสูงและบางคล้ายคนแต่ไม่ชัดเจน ดวงตาสองข้างเป็นเพียงเงามืด เด็กหญิงกรีดร้องเบาๆ เสียงนั้นเหมือนเสียงสะท้อนจากอีกโลก เศรษฐีพยายามดึงเธอเข้ามาใกล้แต่แรงลึกลับบางอย่างผลักพวกเขาออก อย่าเข้ามา มันไม่ใช่เรื่องง่าย เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินดังแผ่วเบา ทั้งสองยืนชะงักหัวใจสั่นรุนแรง ทุกฝีเท้าเหมือนถูกจับตามองและทดสอบ ร่างเงานั้นค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ และทันใดนั้นแสงจากสร้อยคอทองของเด็กหญิงสว่างวาบ เหมือนปลุกพลังบางอย่างขึ้น เศรษฐีรู้สึกถึงความร้อนและความเย็นปะปนกัน เหมือนเวลาและอดีตชนกันรุนแรง เด็กหญิงก้มหน้าลงน้ำตาไหลพราว เสียงกรีดร้องของเงามืดดังแผ่วๆ แต่เศรษฐีรู้สึกถึงความคุ้นเคย ร่างนั้นเคยเป็นใครบางคน ใครบางคนที่สูญหายไปในความทรงจำ ยี่สิบ ปี ทันใดนั้นเงานั้นหยุดนิ่ง และยื่นมือเข้ามาใกล้พวกเขา เศรษฐีและเด็กหญิงก้าวถอยหลังเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด สายลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนบิดเบี้ยว ฉันคือพี่สาวของเจ้าเงามืดกระซิบ น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและเจ็บปวด เด็กหญิงก้มหน้าลงไม่กล้าเชื่อสายตา เศรษฐียืนตัวแข็งรู้สึกถึงความจริงที่ทั้งช็อกและอบอุ่น ทันใดนั้นเงามืดค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ ร่างของพวกเขาเริ่มสั่นสะท้าน เหมือนแรงบางอย่างกำลังดูดพวกเขาเข้าไปในความทรงจำเก่า เสียงหัวใจดังก้องจนแทบระเบิด เศรษฐีพยายามดึงมือเด็กหญิงแต่แรงลึกลับบางอย่างดึงพวกเขาออก จำได้ จำได้ทุกอย่างแล้วเด็กหญิงกระซิบเสียงสั่น น้ำตาไหลพราวเธอเริ่มเข้าใจบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในอดีต เศรษฐีมองรอบตัวทุกอย่างกลับมาชัดเจน แต่เงามืดนั้นยังคงอยู่ สายตาของมันจับต้องพวกเขาอย่างเย็นชาและทรงพลัง ทันใดนั้นแสงจากสร้อยคอสว่างจ้า ร่างเงามืดค่อยๆแตกสลาย เสียงกรีดร้องแผ่วเบาหายไป ความเงียบกลับคืนมาแต่หัวใจของพวกเขายังคงเต้นแรง เด็กหญิงก้มหน้าลงน้ำตาไหลพราว เศรษฐีโอบเธอไว้แน่น เรากลับมาพบกันแล้ว จริงๆ เธอกระซิบ แต่ร่องรอยของอดีตและความลึกลับยังคงอยู่ในหัวใจ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน และทั้งสองรู้ว่า สิ่งที่พวกเขาเผชิญหน้าในวันนี้ จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล แม้ความเจ็บปวดจากอดีตจะไม่จางหาย แต่ความรักและความผูกพันที่กลับมาพบกัน เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจอบอุ่น